เอาละครับ สวัสดีครับอยู่ผม เอ็กซ์ ไนน์ วันนี้จะมาเล่นเกม Amazing Run ก็ในเกม <laughs> ก็เกมนี้ชื่อภาษาไทยชื่อว่าวิ่งไปข้างหน้าอย่าง อย่างกล้าหาญใช่ปะ ไม่รู้นะครับ แต่มันเขียนใน Play Store อย่างนี้นะครับ ก็ผมยังไม่เคยเล่น เอ้ย เคยเล่นเลยครับ ตอนนี้ผมลบแล้วก็โหลดใหม่นะครับ ก็ผมเล็งเห็นว่ามันสนุกดีนะ ผมก็เลยอยากเล่นใหม่นะครับ ก็เนี่ย มันก็ให้ชี้ มันก็ให้กดตรงนี้นะครับ เริ่มมา ก็เดี๋ยวผมจะกดไปเลยนะครับ <coughs> โอเค ก็เกมนี้นี่ก็วิธีเล่นก็ตามที่ เอ่อ นี่มันบอกเลยครับ ก็แค่เลื่อนนะครับ เลื่อนไปหน้า เลื่อนไปหลังวันนั้นนะครับ แล้วก็กระโดดก็เลื่อนขึ้นนะครับ แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมาก ชอ ว้า โอ้ยโอ้ยรีบกด รีบกดสองนิ้วนะครับ ถ้าจะฟื้น ชอเอา แล้วมันตายได้ไงเนี่ย ชอพระเอกก็เรียกพระเอก ชอ ชอ ชอวับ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 เอา จะโดดทำไมก็เป็นสไลด์ไม่ใช่ โอเคไปละ โอ้ คนหนังเหนียวก็เรียกว่าคนหนังเหนียว อะไรนะ จออืม ผ่านอย่างง่ายดายครับ แย่ ก็ผ่านแล้ว โอเค ก็ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะ ก็เหมือนเดิม โอโจด้วยนะอืม คือ เอา เล่นผ่านแล้วไม่ใช่ทำไมไม่เล่นอีก ช่างเถอะจะไม่ผิดมีตัวละครเลือกด้วยนะ นี่ครับ ผมเคยได้ตัวนี้นะผมเก็บตังค์ซื้อนะ อืมฮึ วันนี้ก็มีอยู่แค่ตัวเดียวนะ ก็ตัวผู้หญิงครับ ก็จะใช้ไปก่อนนะเพราะผมก็เพิ่งเล่นโอ้ยโอ้ยไปยืนทำไมวะ โอ้ โดนแค่เสี้ยวเดียวก็ไม่ได้นะ ถ้าจะไม่ผิดมันจะอยู่ช่วงด่านที่อะไรไม่รู้นะ มันจะมี cutscene ไม่ใช่ cutscene มันจะมีให้เราย้อนดูคลิปเป็นคลิปนะครับตอนที่เราตายนะครับ ให้เราย้อนดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับเพราะเราเรียกความฮาได้ ได้อย่างมากเลยครับ เพราะว่าเวลาเรามาดูคลิปอะครับ แล้วกดแบบ slow motion หรือหยุดกดหยุดอะไรมานั่นนะครับอุ้ยอุ้ย หมูปวดเอาเอานิ่งเฉยเอาเอา พัดโต ช่างเถอะ พอยังไงมันก็เรื่องตรงนี้นะครับ หนักแล้ว โอเคครับก็ไปด่านต่อไปกันเลย <coughs> เอ้ยไออะไรเนี่ย อืมอู้อู้เกมนี้ก็ออฟไลน์นะออฟไลน์ทีละตกน้ำเลย ได้เดี๋ยวผมผ่านอย่างเฟี้ยวไปดูครับโจ๊ะ โจ๊ะอย่างเฟี้ยวดูเอา เอา อย่างเฟี้ยวเอาโดนไม่ขึ้นเอา เอา อะไรวะเนี่ย อืมเรากดปิดไปนะครับเราไม่ใช้ตังค์นะครับ ให้สิ้นเปลืองราคานะครับ จ้า ผ่านอย่างเฟี้ยวเฟี้ยวอย่างผ่านโอ้โจ ตอนนี้อ๋อเออผ่านอย่างเฟี้ยวผมว่าแล้ว อุจู อ๋ออ๋อ มีเกาะด้วยครับมีเกาะด้วยครับ ไม่ใช่เกาะป้องกันนะครับโอ้ย ไม่ใช่เกาะป้องกันนะเป็นเกาะแบบ เกาะนะ <laughs> พูดอะไรวะเนี่ย ดึง เอา ขาอ่อนนะ เขาเรียกว่าขาอ่อนนะ มาถึงขาอ่อน กระโดดเข้าเส้นชัยอ๋อ โดดยังไม่ทันเหยียบเส้นชัยทีมันได้ผ่านเลยนะ อ๋อไม่ได้กดบวกนะ กี่การบวกครับ เล่นต่อครับนะต่อไป วิ่งเพื่อเอา <laughs> แล้ววิ่งตกน้ำเฉยเลย วิ่งเพื่อสู้ สู้เพื่อวิ่งขี่ บัวขาวบัวขาวโอ้ย จอมีถอยหลังเล็กน้อย อุ้ย เฮ้ยไม่ล้มว่ะ โอ้ ตัวบิดเบี้ยวอ๋อบิดเบี้ยวอีก อ่าโอเคครับ ไปต่อกันเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ก็เกมนี้ก็เกมฟรีนะครับแล้วก็ออฟไลน์ด้วยครับ การสำหรับคนที่โอ้ การสำหรับคนที่ไม่มีเน็ตเล่นนะครับเอ้ย โอ้ เกมนี้ถ้าใช้เน็ตก็ใช้ได้ครับอืมแต่มันมันไม่เกี่ยวกับเน็ตนะครับ เอาแล้วโดน โอ้ยวันนี้จะผ่านไหมเนี่ย โอ้ย ผ่านอันนี้ตายอันนู้นโอ้ย เอา เล่นอะไรเอา โอ้โหเด้ง โอ้มึงยิงเด้งอย่างสวยครับ โอ้โหสุดยอดจริงครับ โจไม่เป็นไรครับ เราวิ่งสู้ฟัดครับเราวิ่งต่อครับ จะจะโอ้ย โอ้โหสุดยอดจริงครับถือว่าสุดยอดกล้วยทอดสองถุงเลยครับ บิวบิวบิวอย่างโหด จ้า โอเค ต่อกันเลยครับ ต่อนะไม่ใช่พึ่ง อะไรมุกอะไรไว้เนี่ย อ๋อ โดนเหรือเมื่อกี้ โอ้แค่เฉียวยังล้มครับเกมนี้ ถือว่าเบาบ่งบอกถึงคนเล่นมากเลยครับว่าเบาบางขนาดไหนครับ ไม่ใช่คนเล่นผมนะครับคือคนเล่นไอเนี้ยไอคนที่กำลัง ที่เราบังคับอยู่ครับมันเนี้ยชุบชุบ เบาบางเหลือเกินนะครับโดนนิดเดียวก็ล้มแล้วครับ โดนนิดเดียวขาอ่อนโอ้ยไหม อันนี้ไม่ได้โดนนิดเดียวนะครับโดนจังๆเลย อุ้ยมีบอลบอลโอ้ย เราลอยมันไปมันก่อน จุ๊บจุ๊บโอเค จุ๊บอ่าได้ดาว ไม่รู้ทำอะไรได้ครับ กระโดด โอเค ต่อครับ เล่นเรื่อยๆครับ เพราะของผมจะอัดกี่นาทีก็ได้นะครับ เอาอืม โดนที่ไหนวะ โอเคไปแล้วครับ จะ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 อ่าโอเคครับ Speed I am the fat โอ้ยตรงนี้มันต้องเล็งให้ดีโอ้ ผ่านอย่างง่ายได้เอ้ยเกือบตกเกือบตกเลยครับกระโดดจึ๊บโอเค เกมนี้ก็สนุกดีนะ ไม่แน่ถ้าว่างๆผมก็อาจจะมา cast อีกนะครับ แต่ที่ผม cast ตรงนี้ไม่ได้เป็นเป็น part นะเป็นแค่ มารีวิวเฉยๆ โอ้ย มีอย่างนี้ด้วยเว้ย เออเออเออ โอ้ ทำไมคนไปแข่งนี่มันเอาปัญญาเราไปแข่งวะ เอ้ยมีหน้าเข้าไปเลยโอ้โหขานี่โคตรเพียวโอ้โคตรเปรียวโอ้ย จะขึ้นมาดีไหมเนี่ยเออ เอายังขึ้นได้อีกเลย ละ ละโอเคครับต่อกันเลย I am the Flash โอเค ผ่านแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นด่านต่อไปเป็นด่านสุดท้ายนะครับแล้วก็จบคลิปเลย โอ้โอ้โอ้พอเก้านาทีกว่าๆตอนนี้ จะอืม จะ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 อ่า ผ่านอย่างเฟี้ยวครับ ชุบปุ๊บเอา เงือบ เงือบแบบ เมื่อกี้อะไรมองไม่เห็นอ๋อมันต้องกระโดดตรงนี้เอาพอ ตึ๊ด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  โอ้ยเล่นยากจริงนะสำหรับนายนี้ ก็เป็นดาวที่โอ้ละ จ้าผ่านกระโดดอย่างเฟี้ยวเออ อันที่สามไม่เฟี้ยวละเออ โอ้ย เค ผ่านจนได้โอ้ยเลยแหละ เก็บตกครับ ไม่รู้ไหมเวลาผมเสียผมจะพูดเลยแหละวันนี้นะ เอา เอา เริ่มมาเฉย โอ้ก็ เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ก็สำหรับคนที่อยากเล่นหรือเคยติดใจก็ โหลดได้เลยนะครับลิงก์ใต้คลิปรับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับคอเกมเอาชีวิตรอดหรือ แบบแนวแบบ เนี่ยผ่านด่านอะไรวันนี้นะครับ ก็เราโหลดได้เลยครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคครับบ๊ายบาย